สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีครับ โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับเรา3คนอีกครั้งนึงนะผมกับช่อง IPOND TV นะครับนี่ก็จะเป็น Reaction กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน 2 ใน EP ที่ 123นั่นเองก็เมื่อหลังใจไปแล้วกำลังแบบว่าม่วนเลยนะต่อสู้กันแบบดูเดือดมากกับไอ้พรหมยุทธ์ควายคลั่งเนาะนะครับซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะไปลงเอย
อ่าฮะ อ่าฮะ ยังไง
แบบไหนเนาะนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูต่อผมกับ Reaction ของตัวในเรื่องนี้ใน EP ที่ 123 นะครับ
ตอนที่123
ช็อตนี้ช็อตนี้
ความรู้สึกเจ็บปวด และอาลัยอาวรณ์นี้คืออะไรกัน
เออ
ข้าสัมผัสได้ถึงภัยจากความตาย
อ่าฮะ
เย้ อย่า
ก็คือใกล้จะตาย
ไม่
สัมผัสได้
เออ
ข้ายังตายไม่ได้
เขาจะสู้ถวายหัว
ไป
คืนพัฒนาการตะข่ายสวรรค์หวนคืนสู่ชะตา
โอ้ยท่าเยอะ
ยาวมาก
พลังจิตเขากำลังพังทลาย
อันตรายเกินไปหวีเฮากลับมา
หมดนะทุ่มหมดหน้าตักแล้ว
เย้ย
ว่าอุ๋ยเฮาข้ามาช่วยแล้ว
คำพิพากษาแห่งโชคชะตา
ปึ้งเหรอ
รับนะว่าอุ๋ยเฮา
เฮ้ย
อ่ะ โอ้ย ไหนแม่ตีเป็นเบสบอลเลย
เฮ้ย
เออ
อกเทพมังกรทอง
โอ้ ไม่ยอมโอ้ยมึงนี่อึดจริง ว้าย
ควายตัวนี้แข็งแกร่งนะ
ข้าช่วยเอง ระเบิดสถานวิญญาณ
ถ้ากระแทกก็ควายตัวนี้มันแข็งเก่งเหลือเกิน ตายแน่เอื้อ้
โอ ย
ตายเดี๋ยวพี่เก่งมากแล้ว
อึดจนไม่รู้จะอึดยังไงละ
ข้าไม่มีวันยอม ข้าไม่ยอม
ช่วยคนชั่วรังแกคนดี
อ้าว
จ้ะ
ล้อมฆ่าข้าและสหายข้า น่าจะเตรียมใจสำหรับวันนี้แล้วไม่ใช่เหรอ
ข้าเสียใจ ถ้าตอนแรกข้า
พูดให้จบก่อนอ่ะ
อาวุธวิญญาณเขาถ้าหักพังก็น่าเสียดาย
ปุยชิวๆ ฝากเก็บรวบรวมอาวุธเหล่านี้เอาไว้ทีนะ
ไม่มีปัญหา
ฮะ อะไร
ไม่ได้บอกว่าน่าจะตายแล้ว รีบกลับไปรายงานเร็ว แผนนี้
เอาไม้ตีอยู่
เราจะชำระคืนแน่
อาวุธวิญญาณของหมดนี่เป็นของล้ำค่าจริง
พรหมยุทธ์ควายคลั่ง ถูกล้อมฆ่าเช่นนี้เลยหรือนี่
เก็บ
สุดยอดเลย
ศพของวิศวกรวิญญาณระดับ9จะนำข่าวกรองมาสู่จักรวรรดิได้เพียงใด ในประวัติศาสตร์ไม่เคยยึดของเช่นนี้ได้ในสงคราม หวังอี้เหิงเป็นคนแรกเลย
ๆวีเฮ่าเป็นยังไงบ้าง
ไม่เป็นไร
รวบรวมอาวุธได้หมดแล้ว
ในยุคพยัคฆ์ขาวศพของหวังอี้เหิงขอมอบให้พวกท่าน
นำศพของพรหมยุทธ์ควายคลั่ง
นี่คือแกนพลังของวงแหวนเวทของอาวุธสำรวจระดับสูง 3,000 เมตร วิทยาการล่าสุดของสุริยัน ข้ายึดได้หลายชิ้น ขอมอบให้ห้องวิทยาการสิงหลัวไปศึกษา
วีเฮ่า ประโยชน์ที่ได้จากงานนี้ของพวกเจ้าล้ำค่านะ พวกเจ้าคือวีรบุรุษรุ่นเยาว์คืออนาคต ข้าจะรายงานผลงานต่อฝ่าบาทเอง
รบกวนด้วย
เฮ้ยอย่า
ข้าเหนื่อยแล้วขอกลับไปพักก่อน
แต่ยุงงเลยอะไรวะ กูจับก็ไม่ได้
ยังปล่อยวางไม่ได้
เป็นไรพักหนึ่งละ
ใช้พลังเยอะ
เอฟเฟกต์
คงเป็นเพราะวีเฮ่าใช้หัดเห่าตงจึงดึงเอาความคิดตรงเอ๋อออกมา ปล่อยให้พักเต็มที่ก็จะดีขึ้นเอง เรากลับกันเถอะ
ตงเอ๋อ เจ้ายังไม่ตายจริงๆเหรอ ตอนข้าส่งเจ้ากลับสำนักเข้าเทียน ลุงเหนียวกับลุงไท่เย็นชากับข้ามาก เป็นเพราะเจ้าหลับไหลอยู่ หรือว่า ตงเอ๋อ ถ้าเจ้าจากโลกนี้ไปจริงๆก็พาข้าไปด้วยเถอะ
หัตถ์ของเขาเรียกว่าอะไรนะ ทำไมข้าถึงรู้สึกเศร้าถึงเพียงนี้
เข้าตรงครับพี่
เข้าตรง
หวังอี้เหิงถูกฮั่วอวี่เฮ่ากับสหายสังหารจริงอย่างนั้นเหรอ
ข้าแก่กว่าฮั่วอิ๋วเฮ่า5 ปีแต่ความสามารถโดยรวมกับทิ้งห่างข้าไปอย่างมาก
พวกเขาทำได้ยังไง
ข้าเห็นแค่ฉากสุดท้าย ดูจากสถานการณ์ในตอนนั้นเป็นเพราะพวกอวี่เฮ่าได้ใช้พลังต่อสู้อย่างเต็มประสิทธิภาพภายใต้การสั่งการของวิญญาจารย์ทำให้กำลังหวังอี้เหิงลดลง โดยอวี่เฮ่าใช้หัตถ์เฮ่าตงโจมตีให้ตาย และอีก4คนก็มีบทบาทสำคัญคือสุยซานสือเจียงหนานหนานฮั่วอวี่เฮ่ากับจี้จั๋วเฉิน
วิญญาจารย์ควบคุมหลักคนคนนี้ต้องเป็นฮั่วอวี่เฮ่าแน่
องค์หญิงพูดถูก ตอนเรากับฮั่วอีเฮ่าเข้าร่วมการประลองครั้งแรก เขาในฐานะผู้ควบคุมหลักได้แสดงศักยภาพอย่างมาก ตอนนี้ยิ่งก้าวหน้า
สมแล้วที่ถูกเลือกให้เป็นว่าที่ประมุขหอเทพสมุทร ถึงเขาอายุอย่างน้อย แต่ก็ได้เป็นสมาชิกของหอเทพสมุทร อวี่เฮ่า เจ้าสร้างความชอบใหญ่หลวง
ท่านชมเกินไป
ไม่นานฝ่าบาทคงมอบรางวัลและแต่งตั้งตำแหน่งให้ ตอนนี้กำลังใจกองทัพเต็มเปี่ยม
รายงานข่าวด่วนจากเทียนหุนขอรับ
ว่ามา
แผ่นดินโต้หลัว เกิดภัยพิบัติใหญ่ขึ้นแล้ว
เทียนหุนพ่ายแพ้ทุกแนวรบ สำนักดั้งเดิมเสียหายหนัก เมืองหลวงเมืองเทียนโต ถูกยึดแล้ว
นี่ส้มใช่ไหมเนี่ย
สงครามเพิ่งเริ่มต้นได้เพียง10 กว่าวัน เกรงว่าไม่เกินครึ่งเดือนจักรวรรดิเทียนหุนอาจตกเป็นของศัตรู ถึงตอนนั้นปีกข้างของจักรวรรดิซิงหลัว ด้านหน้าของโต้หลินกับเมืองสื่อไหลเคอร์จะถูกรุกรานทั้งหมด
เหนื่อยใจ
ถอนหายใจ
ท่านดยุ เราควรทำยังไงดี
มีสองวิธี แบบอนุรักษ์นิยมและแบบบ้าระห่ำแบบอนุรักษ์นิยมคือถอนทัพทันที รวบรวมกำลังทั้งหมดขอให้โรงเรียนช่วย ผนึกกำลังของโต้หลวงและสำนักต่างๆฉวยโอกาสตอนที่สุริยันแตกทัพไปบุกเทียนหุน สู้กับทัพหลักของพวกเขา ให้รู้แพ้ชนะ
แบบบ้าระห่ำล่ะ
ทุ่มสุดตัวทุ่มหม้อข้าวจมเรือ โจมตีล่อศัตรู บุกทะลวงเข้าไปในจักรวรรดิสุริยัน ไม่ต้องกลัวจะไม่มา
ก็คือสู้ตาย
เจ้าหมายถึงบุกเข้าไปเหรอ
หอ
ไม่ได้หรอก ภัยของหอคอยเทพมรณะร้ายแรงนะอาจทำให้กองทัพเราพังพินาศ
สำหรับเรื่องนี้ ข้ามีวิธีแบบละเอียดแล้ว และเป็นวิธีที่ได้ผล
อะไรนะ
แผนยอดนักรบมือฉกาจของข้า เป็นเช่นนี้
สรุปแกเลือกข้อ2มาแต่แรกแล้ว
เลือกมาแล้วแค่บอกเฉย
นี่คือเขี้ยวพยัคฆ์ ที่พ่อของข้ามอบให้ไว้
อุ้ย
อุ๊ย
เป็นสิ่งที่บรรพบุรุษทิ้งไว้หลังเอาชนะสัตว์วิญญาณเสือได้ มีพลังสังหารคอยคุ้มกาย
โอ้ของจากพ่อ
เจ้าเอาไปเถอะ
ขอบคุณ
คนที่ต้องขอบคุณควรเป็นข้า ขอบคุณที่เจ้าช่วยเหลือจักรวรรดิซิงหลัว ชาวซิงหลัวจะจดจำไว้ในใจ ออกเดินทางเถอะ
วันไหนรู้ความจริงแล้วร้องไห้ชิบหายเลยอะ
เออร้องไห้เลยอ่ะ
แค่ตรงนี้ก็พอแล้ว ข้าบินรอดไปเองได้
วีเฮาระวังด้วย
จับไปปล่อยแล้วเลย
ดูแลตัวเองให้ดี ข้าหวังว่าเจ้าจะรอดกลับมา
อุ้ย
มันน่าจะมีเซนส์บางอย่างแหละมั้งที่แบบว่าดูรู้สึกผูกพัน
นะเออ เชื่อมกันนะฮะอ่า
เอออาจจะรู้สึกแบบเออผูกพันอะไรเงี้ย
เออ
พลังจิตตรวจจับ
เอ็นดู
หลังปฏิบัติการครั้งที่แล้วจักรวรรดิสุริยันได้เพิ่มอาวุธตรวจจับที่ทันสมัยกว่า จักรวรรดิสุริยันถึงขั้นกับใช้
โอ้ยมึงก็ขยันผลิตเหลือเกิน
อาวุธวิญญาณตรวจจับในอากาศชั้นบนสุดเป็นฐานและติดตั้งอาวุธคลื่นเพื่อตรวจจับข้า แต่สิ่งเหล่านี้ ไม่มีทางหยุดข้าได้ ครั้งก่อนยังเกิดปราการพลังจิตที่ระยะห่างเท่านี้ คำพิพากษาแห่งโชคชะตา
เอ้ยเอ้ยตรวจจับ
หาเจอแล้ว หอคอยเทพมรณะอยู่ห่างขนาดนี้ยังสัมผัสแรงกดดันได้พลังจิตตรวจจับ นี่ก็คืออาวุธหอคอยเทพมรณะในตำนานที่ใกล้เคียงระดับ10แย่แล้ว หอคอยเทพมรณะกำลังสะสมพลังงาน
อ๋อคืออันนี้หอคอยที่เรา
ใช่อันแรกอ่ะ
เพ่งๆกันอยู่เออ
กระแสเย็นเยือกพุ่งมาที่จิตวิญญาณข้า ราวกับเดินเฉียดเทพมรณะ
โห วางแนวป้องกันใหญ่เลย เอ้ย
เฮ้ย
มาด้วยเหรอ
ช่วย รออุถงอะนะ เออมาว่ะ
โอ้ย
เจ้ามาที่นี่ได้ยังไง
มันจะยากอะไรข้ามีพรสวรรค์ก็แฝงตัวมาพร้อมเจ้าไง
เลิศเลิศเลิศ
ถ้าเมื่อกี้ข้าไม่ช่วยเจ้าถูกโจมตีไปแล้ว
ทำไมถึงได้บ้าบิ่นเช่นนี้ เจ้าไม่ควรจะมาที่นี่นะ
ไม่ต้องพูด บอกมาต้องทำยังไงต่อ
ต่อไปเจ้าต้องฟังคำสั่งข้า ข้าจะไปส่งเจ้าบนภูเขาเจ้าแค่ทำลายให้เต็มที่ไม่ต้องสนข้า
มันจะไปยากอะไร
เออ
ก็ฉันลูกเทพ
ก็แค่บินขึ้นมา
เออแค่บินขึ้นมา
มันจะไปยากอะไร
จะไปยากอะไร
<laughs> ปีกก็มี
1,000 เมตร500
เออ
เมตร400 เมตร
บินสูงกว่านี้ยังบินได้เลย
ได้แล้ว
แม่งวางไว้นี่ไว้เยอะ
เออ
อ๋อ
มาก
วางไว้
แย่แล้ว อาวุธวิญญาณแสงผลักไสระดับ7แสงผลักไสมีคุณสมบัติเดียวคือผลักอีกฝ่ายหนึ่งให้กระเด็น
แสงผักใส
ปกติไม่ค่อยมีประโยชน์แต่ว่าตอนนี้กลับสร้างอุปสรรคสำคัญ
เยอะไงเออ พอเยอะปุ๊บ
แค่ข้าพัดมันไปไกลๆก็พอ
เออมันจะไปยากอะไร เออ
ดาบจักรพรรดิ มัทกะน้ำแข็งไร้พ่าย
เออ
ตอนนี้เลย1 2 3
พอถึงพื้นข้าจะใช้ทักษะที่แกร่งที่สุดเพื่อทำลายหอคอยเทพมรณะ
มันจะเปิดใช้งานเหรอ
น่าจะ
ฮะ แย่แล้ว หอคอยทำงานแล้ว
เออ
อูทง
นางบินไปนู่นละ
ว้า
จิตจำลองทักษะ เสวียนอูสับเปลี่ยน
เอา
เอ้ย
ไม่
อ้าอย่างไง
เอา โอ้ยอะไรวะเนี่ย
อ๋อถ้าโดนปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้เหรอ
ไม่ยอมค่ะ
บุกทะลวงอ้าว
หัวเราะเหรอหรือตีหน้าหรือหัวเราะใส่กูเดี๋ยวก่อนมึง อ่ะลุ้นลุ้น
รออันนี้เขารออยู่
รอ
<laughs> สโลว์ด้วย
ลุ้นลุ้น
เกือบได้แล้วอีกแค่นิดเดียว
เอา
อ๋อ
อ๋อนาง
ถ้าข้าไม่กลับมา เจ้าก็บอกความจริงเขาเถอะ
อ๋อ
นี่
ให้บอกพ่อใช่ไหม
ท่านยอมแล้วเหรอ
แต่ว่าบ้านเมืองต้องมาก่อน มันจึงไม่จำเป็น
ท่านต้องกลับมานะ
ร่างกายข้ากำลังถูกฉีก พลังชีวิตกำลังไหลออกไป พลังจิตกำลังพังทลาย
มาแล้วมาแล้วแป๊บนึง หัวเราะหัวเราะใหญ่เลย
โชคดีที่มี
อ๋อเกร็ด เกร็ดย้อนเหรอ
เออ
เขาช่วยไม่อยู่
เขาช่วยอยู่
เออ
อ้าว
อาวุธวิญญาณตรวจจับสองคลื่น
ตรวจจับสองคลื่น
แสงผลักไส
แสงปักใส
ไล่ส่ง
อืม
โอ้โห
จะช่วยทันไหม
เออ
ใช่
ใช่แต่ว่ามันได้มีไอ้เกรดพอดีด้วยนะที่เรา
เกตย้อนของ
เกร็ด
มาใช้
ตีเตียน
ย้อนอืม
ก็ลองต้องลองดูว่าจะแบบช่วยได้หรือเปล่าแต่รู้สึกเหมือนไอ้หอคอยมันหยุดทำงานไปแล้วป่ะกี่นี้
ใช่ใช่
เอออ่ะก็ต้องรอดูกันว่าจะยังไงเนาะแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็โอ้ค่ายพรหม
อ่าฮะ
ควายคลั่ง
ยุทธ์ควายคลั่งจน
ค่อยข้าง
เรียบร้อยแล้ว
ตายนะ <laughs> ชอบที่แบบว่าอุสงพูดอะควายตัวนี้มันอึดเหลือเกิน
ควายตัวนี้ เออ
<laughs> อารมณ์เหมือนแบบด่าหน่อย
เก่งกาจเหลือเกินอ่ะ
เอออุจนางก็สู้จริงนะ
อ่าฮะ
ใช่
จนแบบก็ไม่ไหวเนาะ
ก็ผ่านพลังจิตตัวเองไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ นางก็บอกว่ารู้งี้แต่แรกแล้วนางก็ไม่พูดอะไรต่อ
อืม
ก็เลยไม่รู้ว่าแต่แรกของนางคืออะไร
ลุงคิดแต่แรกฆ่าพวกเจ้าตั้งแต่แรกเลยดีกว่าอะไร
เออ
เออหรือมีความลับอะไรที่บอกยังไม่ได้บอก
อย่างงี้หรือเปล่า เออ
รู้งี้แต่แรกกูไม่น่าอยู่สุริยันเลย
เออ
<laughs> จะได้ไม่ตุยมาแล้วเปล่าแต่ก็ตายไปแล้วเรียบร้อยเนาะก็ทำให้ทัพสุริยันมันก็เสียขวัญไปเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้แบบฝั่งสงครามสุริยันมันก็ตีฝั่งอื่นแบบ
อือหือ
ใช่ก็
หนัก
ตีเทียน
เดิน
เหมือนกัน
หุ่นไปเรียบร้อยเออ
เออฝั่งนี้ก็เลยต้องพยายามแบบเล่นเกมแล้ว
ใช่
โดยการที่ต้องไปที่ไอหอคอย
หอคอยมรณะ
มรณะ
ใช่
เออ
เนาะอะไรอย่างงี้ก็ตอนแรกก็แบบอีเฮาเขาจะไปเนาะไปคนเดียวก็คุณพ่อก็มาส่งนะมีการให้สร้อยเขี้ยวพยัคฆ์ด้วย
สร้อย ตั้งแต่แบบรุ่น
ใช่
เออ
พ่อเขาให้มาอีกทีอะไรเงี้ยเออ
โอ้ตอนฟังครั้งนี้คือขนลุกเลยนะมันเหมือนกับให้ลูกอีกทีหนึ่งเนาะแต่พ่อเขาไม่รู้ไง
เออ
ใช่
เขาอาจจะแค่รู้สึกว่าเอ้ยเอ็นดูเด็กคนนี้
เออเด็ก
ไอเด็กคนนี้
อะไรอย่างงี้
คนนี้เออ
มันจะต้องมันควรจะใช้มากกว่าฉันนะอะไรอย่างเงี้
เอออะไรอย่างเงี้ยแต่
เออ
ยเออ
ถ้าวันใดที่รู้ความจริงขึ้นมาแล้วโอ
โอ้
้ยน้ำตาไหล
แล้วเมื่อกี้เรื่องที่เขาบอกน้องว่าถ้าไม่กลับมาให้บอกความจริงก็
ใช่
ให้บอกพ่อแหละ
คือ
ให้บอกพ่อว่าเป็น
ก็บอกพ่อใช่ไหม
ว่าเขา
ใคร
อ่าฮะ
เป็นใครอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องรอดูแบบว่ายังไม่ได้บอกหรอก
เออ
อืม
<laughs> เดี๋ยวกลับมาก่อนเนาะแต่ก็ปรากฏว่าอุถงก็ตามไปด้วย
อืม <laughs> ใช่
มันจะไปยากอะไร
นี่เจ้ามาได้
จะช่วย
นี่เจ้ามาได้ยังไงอ่ะข้ามีความสามารถ
มันจะมีเออ
ว่าจะไปยากอะไรกับพี่
มันจะไปยากอะไรก็แค่บินขึ้นมาปีกกูก็มี
เออพี่เห็นปีกหนูไหมคะ
เนี่ยกูบินขึ้นไปแดนเทพยังได้เลย
จริงให้เกียรติหน่อยครับพี่อะไรอย่างงี้ก็ตามมาแล้วก็ช่วยกันเนาะจนเขาก็มุ่งจะไปจัดการหอคอยแล้วแต่ปรากฏว่าเกือบโดนเหมือนกัน
<laughs> ใช่
เพราะว่าไอ้หอคอยมันทำงานพอดี
หอคอยทำงานก่อน
ก็กลายเป็นแบบว่าอีเฮาก็ใช้วิชาสับเปลี่ยนกันพอดี
จำแรง
อ่ารับแทน
ตัวเองก็ไปโดนแทนอะไรอย่างงี้ต้องรอดูว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปเนาะนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วหัวสลับ
อือฮึ
reaction กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซาน2ใน EP ที่123นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็ฝากให้ทาง IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้3คนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอใหม่ทีนึงกับ Reaction ใน EP หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ